สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแกะกล่องพัสดุกันเนาะข้างในมีอะไรรอติดตามชมกันนะคะ ใส่ซองกันกระแทกมาอย่างดีเลย เดี๋ยวมากรีดกันดูนะว่าข้างในเป็นอะไร พัมผ้ามาแล้วนะคะอัลบั้ม BTS ที่รอคอยกันมานานมากนะคะ ตัวนี้เป็นอัลบั้ม BE นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Edition นะคะ Limited จะเป็น Limited นะเขาเรียก Extension Limited นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์แปะให้ข้างบนอย่างนี้ ก็คือ track ที่ 1 ของ Billboard แล้วก็ No Minding นะคะตัวนี้ ซึ่งสติกเกอร์2อันนี้ก็คือว่าคุณนำจูนแนะนำนะคะ สามารถแกะออกได้นะคะ เพราะว่ามันจะเคลือบมากับพลาสติกนะ เราก็ต้องแกะออก แล้วมันตัวนี้มันจะมีพวงกุญแจแถมให้ด้วยนะ ซึ่ง ก็จะสุ่ม member มานะคะ ตัวนี้แอนได้เป็น J-Hope นะคะ ก็ถ้าเป็นอัลบั้มเต็มจะไม่มีพวงกุญแจอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวนี้มีพวงกุญแจให้นะคะกำลังมองหานะแกะตรงไหนดีเนาะเดี๋ยว ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆแกะให้ดูนะคะ เห็นไหมว่าตรงนี้นะสติกเกอร์คือถ้าแกะแผ่นพลาสติกออกก็คือสติกเกอร์ก็จะหลุดนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแกะสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ แกะออกนี้ค่อยๆแงะนะคะ ก็ แงะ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 เบาๆหน่อยนะระวังขาดแล้วก็สามารถไปแปะตรงอัลบั้มโดยตรงได้เลยนะคะ แต่นี่คุณนำจูนบอกมานะว่ามันแกะออกได้นะคะ มาเบามือหน่อยนะ Gonna go in the forest อยู่ๆก็อยากร้องเพลงให้ฟังนะคะมาแล้วค่ะ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นภาพหนุ่มๆทั้ง 7 คนเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีรายละเอียดเพลงนะคะ ว่าใครแต่งแล้วก็มีเนื้อเพลง อ้อ เปิดมาก็จะเจอการนะคะ นี่ปาน้ำคิมนัมจุนนะคะ แล้วก็จะมีการ์ด member เขาทั้ง 7 ใบเลยนะ ซึ่งก็เหมือนกับอัลบั้มเต็มเลยจะมีการ์ด member ทั้ง 7 ใบนะคะ และบั้มนี้นะคะ แอนได้สุ่มได้การ์ดคิมนัมจุนนะคะ หรือ RM ของเรานะ leader ของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันมีรอยขีดข่วนอะไรหรือเปล่านะ เห็นเขาดราม่ากันเยอะๆนะเรื่องการ์ดตัวนี้นะคะ โอ้โหเนียนดีมากเลยค่ะ กรุบกริบดีค่ะ งานดีค่ะ เนื้อกระดาษก็ดี ข้างหลังก็เนียนฉุบฉับดีเลยค่ะ โอเคเลยนะ
덕분에 눌러보는 먼지 쌓인 되감기 넘어진 채 청하는 엇박자의 춤 겨울이 오면 내 시작 더 뜨거운 숨
ไปตัวนี้ก็คือเป็นโปสเตอร์นะคะ จะมีโปสเตอร์ให้ด้วยนะ 1 แผ่นซึ่งเป็นรูปรวมนะคะ แล้วก็มีตัวใส่ซีดีนะคะ อย่างนี้เลย ประกบไว้ เก็บไว้ที่เดิมนะคะ เราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราแค่แกะเข้ามาดูแล้วเก็บไว้แล้วก็เอาขึ้นหิ้งเหมือนเดิมนะคะ นี่ ความประทับใจของเรานะคะ มันเก๋ตรงที่ว่ามีสติกเกอร์ 2 อันข้างบนนะคะ แล้วก็ได้พวงกุญแจพี่โชมาด้วยนะคะ ถูกใจหลายๆเด้อ